มวยเด็ดเจ็ดแปดเก้า
สวัสดีเสี่ยโบ๊ทครับผม
สวัสดีครับ
ก็หลังจากที่ความชัดเจนของวงการมวยเนี่ยมีเห็นได้ชัดและค่ายมวยต่างๆ นักมวยทำการฟิตซ้อม โปรแกรมก็ก็มีมาเยอะแยะแล้ว เหลือเพียงขึ้นเวทีเท่านั้นเอง
ครับ
ตอนนี้ทางฝั่งของเพชรยินดีที่เสี่ยโบ๊ทดูแลอยู่เป็นยังไงบ้างครับ ความพร้อมต่างๆ
ก็กำหนดการก็ยังเหมือนเดิมครับแต่ว่าผมอาจจะยังไม่ได้บอกไปอย่างเป็นทางการเพราะว่าก็รอสรุปจากทางที่เราจะไปจัดนะครับให้มันร้อยเปอร์เซ็นต์ก่อน
ครับ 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 ครับ
นะครับ ก็สิ้นเดือนนี้นะครับ สิ้นเดือนกันยาก็คงจะเริ่มจัดแล้วนะครับ
ครับ
ตอนนี้นักมวยเราก็ได้บอกไปทุกคนทุกค่ายแล้วว่าให้เตรียมพร้อมนะครับ
ครับ
รายการก็ค่อยๆทยอยออกมาแล้วครับ
ครับ หนึ่งรายการที่ไม่ใช่รายการของเพชรยินดี แต่ว่าเป็นรายการที่นักมวยของเพชรยินดีทำการชกนั่นคือ ONE Championship
ครับ
เป็นความใฝ่ฝันของนัก muaythai ทุกคนเลยก็ว่าได้ตอนนี้ กัปปิตันเพชรยินดีอะคาเดมี่ครับจะป้องกันแชมป์ครั้งแรกของเขา
อืม
กับเมห์ดี ซาตูเสี่ยโบ๊ทเป็นยังไงบ้างครับไฟต์นี้
อืมก็ต้องยอมรับว่าจริงๆแล้วเมดี้ซาตูเนี่ยคนอาจจะมองว่าอายุเยอะ
ครับ
คนอาจจะมองว่าเคยแพ้น้องโอมาอะไรต่างๆนะครับ แล้วก็ประเมินค่าเขาอาจจะด้อยไปหน่อย แต่ในส่วนตัวผมเองเนี่ยผมผมไม่ไม่ได้ประมาทเลยเพราะว่าด้วยประสบการณ์ที่เขาเคยชกกับนัก
ครับ ครับ
muaythai มาเนี่ยเคยต่อยกับแสนชัยมั่งเคยต่อยกับสิงห์แสงสิงห์มณีแก้วสำริดต่อยมาหลายๆคนเนี่ยนะครับ
ครับ
มันก็เลยเป็นเครื่องยืนยันได้ว่าเขามีประสบการณ์ในการชกนัก muaythai เยอะแล้ว และอายุเขาสามสิบแปดปีแล้ว
อืม ครับ
ดังนั้นเนี่ยอันนี้น่าจะเป็นโอกาสสุดท้ายที่เขาต้องทำให้ดีที่สุด
ครับ
นั้นเนี่ยการเตรียมตัวของเราเนี่ยมันต้องดีกว่าไฟที่ต่อยกับรามาซานอฟ
ครับ
นะครับเพราะรามาซานอฟเองตอนนั้นหยุดยาวแล้วก็กลับมาชกแต่ไฟนี้เนี่ยโอเคแหละมันก็หยุดยาวเหมือนกัน
ครับ ครับ
แต่ว่าด้วยความที่เราได้อายุที่น้อยกว่า
อืม ครับ
นะครับการเตรียมตัวผมผมเน้นหนักมากว่าต้องต่อยให้ให้เป็นสไตล์คิกบ็อกซิ่งให้ได้มากกว่าไฟที่ผ่านมา
อืมแสดงว่าไฟไฟแรกที่ได้แชมป์จากรามาสลอมมาเสี่ยโบ๊ทก็มองว่ากัปปิตันเนี่ยยังยังไม่ใช่คิกบ็อกซิ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมครับ
ครับ ใช่ใช่ไฟแรกเรายังมองว่าเขายังออกหมัดได้ไม่ค่อยธรรมชาติเท่าไหร่
อืม ครับ
นะครับไฟนี้เราก็มาเน้นเรื่องของการออกหมัดให้เป็นธรรมชาติมากขึ้น
ครับ
นะครับแล้วก็ผสมผสานระหว่างหมัดกับเท้าให้มันให้มันลงตัวให้มากขึ้นครับ
อืม เมห์ดี ซาตูเขาประกาศเลยว่าถ้าเขาชนะกัปปิตันไฟนี้ได้เนี่ยเขาจะประกาศเลิกมวยพร้อมพร้อมทั้งๆที่เขาเป็นแชมป์โลก
ครับ
พอเขาพูดแบบนี้เสี่ยโบ๊ทกังวลไหมครับว่าเขาอาจจะมีทีเด็ดหรือเขามั่นใจอะไรมากถึงขนาดนั้นถึงเขาถึงประกาศว่าจะเอาชนะกัปปิตันได้แน่
ผมผมว่านักมวย ONE Championship ทุกคนนะครับไม่ว่าจะเป็นใครก็แล้วแต่ที่ได้มีโอกาสชก ONE เนี่ยทุกคนเก่งจริงทั้งนั้น
ครับ อืม
นะครับไม่มีคนไหนที่เขาเซ็นสัญญามาแล้วไม่เก่งหรอกดังนั้นเนี่ยต้องยอมรับว่าซาตูเองเขามีความมุ่งมั่นมากเพราะว่าโดยส่วนตัวเองเขาก็ไม่ต้องจำเป็นมาต้องมาชกมวยแล้วเขามีธุรกิจของเขาอยู่แล้วนะครับแต่ไฟต์นี้ก็คงจะเป็นไฟต์ที่พิสูจน์ตัวเอง
ครับ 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 อืม
นะครับก็เป็นงานยากครับเป็นงานยากแล้วก็ผมดูแล้วว่าซาตูเองต่อยยากกว่ารามาซานอฟด้วย
ครับ อืมกติกาคิกบ็อกซิ่งซาตูเนี่ยพูดง่ายๆว่าเดินสายชกทั่วโลกมาก่อนหน้านี้เขาน่าจะมีความชำนาญกว่า
ครับ ใช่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  แน่นอน
ในเรื่องกติกาตรงนี้มีผลไหมครับเสี่ยโบ๊ทมองไง
มีผลเยอะมากเพราะว่ากัปปิตันเองเนี่ยต่อยคิกบ็อกซิ่งต่อยอยู่แค่สามครั้ง
ครับ
แต่ว่าซาตูเองต่อยมาทั้งชีวิต
อืม
นั้นเนี่ยเรื่องกติกาเรื่องความคุ้นชินเรื่องการออกอาวุธเขาเขาเนียนกว่าอยู่แล้ว
ครับ
นะครับแต่ว่าสิ่งที่เราจะได้ก็คือเรื่องสภาพร่างกายเรื่องของอายุ
ครับ
นะครับเรื่องของการเตรียมพร้อมนะครับ
ความมั่นใจเสี่ยโบ๊ทมีมากน้อยแค่ไหนครับในการป้องกันแชมป์ครั้งนี้
ก็มั่นใจอยู่แล้วครับมั่นใจอยู่แล้วมั่นใจในตัวเด็กเองแต่ว่าเราก็ไม่ประมาทนะเราก็ไม่ประมาทแล้วเราก็เราก็ให้เกียรติซาตูมากเพราะว่าซาตูเองก็เป็นเป็นบุคคลที่ผมรู้จักโดยการส่วนตัวอยู่แล้วแต่ช่วงนี้อาจจะไม่ค่อยได้คุยกันเพราะต่างคนต้องต่างทำหน้าที่นะครับก็ก็ให้เกียรติกันแล้วก็หวังว่าเกมคู่นี้คาดหวังว่าน่าจะสร้างความประทับใจให้คนดู
ครับ ครับ อืม ครับ ครับ ครับผม
นะครับน่าจะสนุก
ครับสุดท้ายครับเสี่ยโบ๊ทฝากอะไรถึงแฟนคลับ เอฟ ซี กัปปิตันครับที่ถามกันมาเยอะนะครับแล้วก็รอดูด้วยเพราะว่าไม่ได้ชกนานแล้ว
ครับ
ยี่สิบสี่ กันยายนนี้ครับฝากแฟนมวยนิดนึงครับ
ก็อยากให้แฟนมวยเปิดชมกันเยอะๆนะครับรายการนี้รายการสดนะครับไม่ใช่เป็นเทปนะครับ
ครับ
รายการสดเลยแล้วเนี่ยก็เปิดชมทาง YouTube ก็ได้ไทยรัฐทีวีก็ได้นะครับชมเป็นกำลังใจให้กับนัก muaythai ของเรานะครับก็คาดหวังว่าน่าจะต่อยสนุกต่อยประทับใจแล้วก็ทำให้คนไทยมีความสุขครับ
ครับผมขอบคุณเสี่ยโบ๊ทมากครับ
ครับ